แม่
เดี๋ยว
อ๋อมากับแม่
เดี๋ยวก็มีคนซื้อชุดโกวาให้ยายเดี๋ยวยายก็จะใส่จะมาให้คุณเน่งเบิ่ง
เออ
เอาเรื่องจริงไหน ไหนชุดโกวาใส่ด้วยนะ
ไม่นี่ใส่ไปเชียร์นะปั่นจักรยานนี่ไง
เอาใส่เลยใส่เลยตอนนี้
เออ ยายลองบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนใส่ชุดโกเอ่ออะไรนะยายลอง
ส่งชุดโกโกวามาให้ยาย
อ๋อ
เออ
อืมเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวยายก็จะใส่ชุดนั้นเลย
พี่เมย์บอกว่าหนูจะใส่ได้นะ
มาให้ผมดูเนาะ
จะเลือกได้ไหมอ่ะพี่เมย์เลือกไซส์ใหญ่มาอยู่นะ
อืม โอ้โห
ได้ไหม
ไอ้พลอยใส่เลยตอนนี้
พอดีเลย ต้องไปเปลี่ยนชุดตรงนู้น
พลอยใส่เลย
นี่
ใส่ตรงนี้แหละเอา
ใส่คลุมไปเลยเออ
นี่นี่มันต้องใส่เสื้อตัวนี้ก่อนน้องพลอย ต้องเป็นสีเหลืองอะ
โอ้ โหอยากได้อยากได้
ต้องถอดเสื้อป่ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่
ใส่คลุมไปเลย เดี๋ยวจะถ่าย เออ
ที่พลอยอยากใส่ชุดโกวาที่พลอยพลอย
เล็ก เล็ก
เล็กโพดว่ะ
เออลองไปก่อนลองไปก่อน
เออเสื้อมันเล็ก ต้องเอาเสื้อออกอ่ะ
มันสองชุดบ่แม่นบ่
นี่ได้อยู่ได้อยู่
เออน่าจะเอาเสื้อออกว่ะไอ้พลอย
อืมเอาเสื้อออกไหม เอาเสื้อออกดีกว่า
เอออันตัวนั้นนะ
<laughs> ยายสต็อปไปก่อนเหรอใช่ไหมน้องพลอย
สามคนเลย ใช่ค่ะ
ตอนนี้เมย์กำลังแต่งตัวให้น้องพลอยนะครับผม
อืม เพราะว่าเดี๋ยวนักปั่นจักรยานจะมาแล้วนะคะ
อืม
เออก่อนมา
ประมาณสิบเอ็ดโมง
อ๋อสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงตอนยังไม่มา
เขาเขารัดหมดเลยไหมน้องพลอยหรือเขารัดครึ่งหัว
ค่ะแล้วตรงข้างล่างตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอ
อืม
อะไรบ่เคยมีลูกก็จังสั้นแหละเนาะ
ต้องรัดสองข้างใช่ไหม
ใช่
อืม ไม่ต้องรัดหมดก็ได้เพราะผมเขามันไม่ได้ยาวเอาข้างๆจิกๆแหละเออ
เอาแค่ตรงนี้เนาะ อย่าไปเรียกเพื่อนมาอีกสองคนนะ น้องอะไรนะ
ใครอะ
น้องตองกับน้องเพชร
น้อง น้องตองกับน้องเพชรเพราะว่า น้องอะไรนะน้องปางอ่ะไซส์เขาใหญ่กว่า
น้อง น้องปาย
น้องปาล์ม
เออน้องปางไซส์ใหญ่กว่า
น้องปายเขาใส่แล้ว
น้องใส่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ น้องปายแม่เขาซื้อให้
ลูกอันนั้นน่ะน่าสงสารนะน้องเมย์
ใคร
ลูกอัน
ลูกลุงหวังเหรอ
บอลูกอันมักอันแอมนะ ลูกจตุพร นุจตุพรนะมัน
เนาะ
น้องขวัญนะเนาะน่าสงสาร
อืม
คนไหนนะน้องพลอยพี่เมย์เคยเห็นไหม
น่าสงสาร
คนที่มาลำตัวเล็กๆนะคะเท่านิชา
อืม อืม
อืม
ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่
เราจะถามแล้วค่ะ
อ่ะปิดก็ได้
อ่ะหนึ่งสอง อ่ะอ่ะปิดก่อน
เออ
ปิดก็ได้
โอ้โ
นี
โอ้โ
ห
่
ห
พี่เมย์ปล่อยลงมาก็ได้ค่ะตอนนี้
เอาปล่อยลงมาก็ได้นะ
เออก็ปล่อยข้างหลังไง
นี่
ยื่นมันนี่หัน
พร้อมแล้วค่ะ
ไหนดูหน้าเต็มเต็มหน่อยสิ
จะต้องมีผู้ไหม
โอ้ อันนี้บชุดกูวา
ใช่
ว้า
โกโกวา
พลอยต้องเอาต้องเอาต้องเอาชุดใหญ่กว่านี้พลอยอันนี้มันตึงโพด
ใช่
อืม
ดู
จะเห็นพุงแล้วอ่ะ
เมย์บอกเจ็ดประมาณแปดขวบ
โหสีนี่ สีสีนี้ยายชอบเลยสีเจ็ด
แต่ถ้าถ้าเกิดปล่อยพุงออกมายังพอได้อยู่ไหมน้องพลอย
ได้
ไม่ได้
ได้อยู่เนาะ
ค่ะมันน่ารัก
แต่ว่ามันยืดนะพลอยเนาะ
อืม
ดีใจไหม
น้องพลอยกี่ขวบนะ
เก้าจะสิบแล้วค่ะเปิดเทอมก็สิบ
อ๋ อ สั่งผิด
สร้างผิด
สั่งผิดวัย
ต้องต้องเอาเลยหัวเข่านิดหนึ่ง
ใช่ มันมีชุด
มันมีชุดใหญ่อยู่
เลยแล้ว
ใหญ่มีค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
นี่เลยแล้ว
ผู้หญิงชุดใหญ่ก็มีนะ
นี่เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ใช่
นี่เลยแล้ว
ผู้หญิงชุดใหญ่ก็มีนะอุ้ยนานมาแท้ของยายวะ
น่ารักไหม
เออ
เดี๋ยววันนี้นะคะน้องพลอยจะไป
เสียเดอร์
ฮุเล่ฮุเล่พี่เป็นกำลังใจให้พี่ๆนักปั่น
อืม
เราก็จะตะโกนว่าสู้ๆนะคะอย่างนี้นะ
เราจะไปถ่ายทำตรงไหน
นี่ริมถนนเลยยาย
อืม วันนี้ยายขอบคุณบอสเหน่งนะที่ทำอ่า
ครับผมครับ
อ่าโหลดคลิปโหลดอะไรให้
เอาขึ้นมานิดนึง
แม่น้องบุญรอดค่ะ
ครับ
สักพักหนึ่ง
ยายก็ก็ทำบ่ได้ทำบ่เป็น
แค่พับเดียวก็พอ
ก็พอดีกาแฟขาดก็เลย มาเอาจากบอสในไปหนึ่งกล่อง เดี๋ยวจะโทรสั่งกาแฟกกอก กาแฟกกอกก็บ่ค่อยมาจักเถื่อจักเป็นจังใด
ไม่ต้องไม่ต้องรัดเนาะ
เขาเฮ็ดอีชังกับฮูจัก
เขาเปิดตลาดที่อุดรตอนนี้
ไปไปเรียก
โอ
อุดร้ต่างประเทศ
เพื่อนมาเลย
โอเคค่ะ
เราจะได้พร้อมกันสิบเอ็ดโมง
กี่คนน่ะ
สามคน
โอ้
หนูเห็นในคลิปพี่เมย์หนูก็เลยมา
แหมตาดีจังเลยนะหนูเห็นในคลิป
อ่ะก็หนูกดติดตามพี่เมย์แล้วมันก็เด้ง
อืม
เอ
ขึ้นมา
แล้วทำไมไม่
เออ
อ
ไปกดติดตามยายล่ะ
กดแล้ว
ระวังเด้อบอกกดติดตามยายเลย
ของยายก็เด้ง ของแม่หนูก็เด้ง
ขู่เด็กน้อย
มันมีชุดเล็ก
อีกสองคน เนี่ยอีกสองคนพอดี
อีกสองคน น้องปาล์มเอ้ยน้อง
น้องตองกับ
น้องตองกับน้องเพชรค่ะ
อืม
ไอ้ดูจะถ่ายไฟให้ลุงดู
เออ
เออใช่
<laughs> ยายไปเอาคิวสิ
อุ้ยไปไม่ได้เขาไม่ให้ถ่ายตรงนั้นนะ
เออเออ
อ๋อ
เดี๋ยวมันไปจะไปโดน
แต่เขา อ๋อเขาไป
บ๊ายบาย
ลองกระทาบ
ลองไหม
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่น้องเมย์อยากได้ <laughs> เดี๋ยวยายก็จะใส่
ลองของป้าลองอยู่
ของของยายนะเจนิดเขาจะส่งมาให้
อืม
อ่า เขาโทรมาบอกแล้วนะ
อืมเลย
เดี๋ยวยายไป ดูเขาก่อนเด้อ
ใช่
แต่ว่ามันเสียงจิ๊ดจิ๊ดจัดจัดค่อยเอาอะไรได้เนาะโทรศัพท์เนาะ
สวยงามมากนะคะ จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
ก็ของใครไม่ได้เห็นนะ ของใครเห็นแค่ตรงนี้
บ้างนะครับ รู้สึกว่าคุณ คุณยายจำลองจะสวยผิดปกติ
หืมอ่ะ
ทำไมชุดสวยจัง
ชุด
แม่ไปตั้งแต่งสวยมาแต่เขาวงพุ่นน่ะ
อ่า <laughs> เออ
โอ้ ไปสวยมาจากเขาวง
สวยมาหลายวันแล้ว
ไปเสริมมาหลายวันแล้ว
อ่า
อืมถึงว่าเอ๊ะ
ทำผม
ทำไมทำผมทำสีผมมาด้วย
ชอบมากเลยสีผมสีนี้
นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นสะบัดไหน
อืม มาถึงไหนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้วันนี้หน่อยนะครับผมสวัสดีนะครับ
โอโอเคนะครับมีมายมเนาะมายมนะครับ ให้แมสนะครับ ขอบพระคุณน้องพิลาวันคนสวยด้วยนะครับ
พี่ละวันคนสวยก็ก็ให้มาปาง ให้มาปางตอนนี้ก็กำลังกำลังรอขบวน
ถึงกกตูมแล้ว ตอนนี้ถึงกกตูมแล้ว
ฮะ เหรอ
มาถ่ายรูป
อ่า บรรยากาศตอนเช้าค่ะนะคะเนี่ย บรรยากาศตอนเช้ามืดมืดค่ะ
ลมพัดมาบอดีเดบอลมบ่ได้พัด
อืม
อันเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอิ้นมารับจ้างดีๆก็เลยมา
ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ
นะครับสวัสดีเจ้วันนิดหน่อยนะครับผมสวัสดีคุณสิริด้วยนะครับ
มันมืดเนาะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย